น้องมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะมื้ออื่นเราจะได้เดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร เมื่อยเนาะใช้ชีวิตอยู่เมืองใหญ่นี่โอ้กลับไปพักผ่อนกลับไปแบบชิวๆอยู่แถวอุบลเฮาพู้นแหละพี่น้อง
นี่ของมัก ไอ อันนี้ใครสั่ง พี่ต่อ
ไก่ต้นมะขามบอก
เออ มาแล้วยุบปับยุบปับแล้วเนาะ
รวมเสียง
อุ้ยมีกระเทียมหน่อยอีกเห็นบ่นี่ เห็นบ่กระเทียมนี่
เออยำเลยบ่น่ะ สิยำเลยบ่น่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขทุกคนเนาะพี่น้องเนาะต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแสงมันหน้าครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ ย่าน รัชดา เนาะ ก็คือพวกเขาได้เดินทางมาหาพี่การ์ตูน พี่สาวที่เดินทางไปสปปลาวเมื่อเดือนก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็มาหาพี่เขาที่รัชดา แถวๆลาดพร้าว เขาสิพากันมากิน ก้อยลาบบ่ พี่การ์ตูนสิพามาหยังกลับมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าจังไดเนาะ ป้าโทราน อาเพิ่ง อาเพิ่งมีคุ้ยเฮ้ย คุ้ยคุ้ย นั่นดิ มันอาจจะเสียงดังจังหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยนำ โอ้เสียงเพลงพี่น้องเสียงเพลง พี่น้องตอนนี้ก็มาอยู่ที่ ร้านอาหาร
เฮาใส่ไม้เด้อเฮาใส่ไม้นี่เว้าค่อยๆนี่ สวัสดีคำแสง ดังไหมครับ ดังไหม ได้ยินบ่กูเอาธรรมดา แสง แสง เนาะ
ดังแล้วบอกครับ
เป็นอาหารลาว
สวัสดีพี่การ์ตูน อันนี้เป็นร้าน ประมาณไหนพี่
มันเป็นร้านอาหาร
ร้านไทยลาว
แบบอาหารอีสาน
มึงบ่มีคนห้อยอันนั้นห้อยปัง
ไม่ใช่หอย
มีหมกหอยเชอรี่
ร้านโคกไม้
มีแกงบักไข่ผำด้วยนะครับพี่น้อง
พี่ต่อบอกว่าอันนี้อร่อยมาก
พี่ต่อพาไปกินอยู่หันพี่อินโปงล่าง
เอา
ไปมือไหนเลย
สิเมื่อได้
ไม่อยู่แกอยู่นนท์เนี่ยแกมาเปิดใหม่อยู่นนท์ก็มี
แล้วพี่
คิดว่า
สาขาสองอ่ะ เปิดอยู่นนท์แต่
แกงบักไข่
อยู่นนท์อยู่นนทบุรี
เออเก่ง
แต่ว่าสาขาแรกอยู่แถวคลองสี่
ອັນນີ້ເປັນແບບຮ້ານປະສົມປະສານ ຮ້ານ
ໄມ້ອັນໜຶ່ງ.
ເຫັດ ແກງເຫັดเผาะก็มีเด้
ໄມ້ອັນໜຶ່ງ.
แกงไข่มดแดง แกง
ໄມ້ມີອັນດຽວ.
ສອງ ນ້ຳມັນ
ດຽວ ອັນດຽວ.
ນ້ຳມຶງຢູ່ໃສ?
ບໍ່ໄດ້ເອົາມາ.
ໂອ້ຍ ຄວາຍ ລອງກິນແບມບູຊູດ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່?
ເອີ ລອງບໍ່? ລອງແກງໜໍ່ໄມ້ຢູ່ໄທບໍ່? ຄົນລາວບໍ່ເປັນເຊຟ ຄົນໄທ.
สั่งดิ
ລອງແບມບູຊູດ.
ລອງບໍ່? ມຶງຢາກບໍ່?
ລອງ.
ເອົາລອງເບິ່ງມາ.
น้องคะ สั่งแกงหน่อไม้
ເຂົາຮູ້ເລີຍແລ້ວນະວ່າແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ມາຈາກໃສ.
ກິນບໍ່ເບິດ.
ເຮົາສັ່ງແລ້ວ ຍັງເຈົ້າລະ ອັນນີ້ສັ່ງແລ້ວ ຕຳກຸ້ງສົດກໍສັ່ງແລ້ວ.
ເອົານີ້ແຫຼະ
ກຸ້ງສົດ.
ກິນແຕ່ເຂົ້າ.
สั่งเยอะ
ເອີ
สั่งแล้วเยอะ เดี๋ยวรอดูเมนูว่าเมนู
ແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ມັນເຂົ້າກັບ
มันจะเยอะไปไหม เราจะกินหมด
ພໍລະ ຊຸເຈົ້າສັ່ງແລ້ວກໍຢ່າ
ໃຫ້ເບິ່ງ
ເຈົ້າບໍ່ບອກເນາະ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ເພີ່ມ ເພີ່ມແຄ່ແກງໜໍ່ໄມ້ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ໃຫ້ເບິ່ງ.
ເພີ່ມແຄ່ແກງໜໍ່ໄມ້.
ປືດຍັງບໍ່ເບິດຊ້ຳ.
ດຽວທຸກຄົນເຮົາຊິໃຫ້ເບິ່ງນະ ອາຫານລາວໆ.
อันนี้ที่เราสั่งไป
ອັນນີ້ໝົກລັງຜຶ້ງ.
และอันนี้ด้วย
ອັນນີ້ກໍຄືມັນປູນາຍ່າງ ພວກກະປູນານີ້ ເອົາມາພີ່ຊິເວົ້ານີ້. ໂອ້ຍ ຊ່ອງກູຊະແສງ ຊ່ອງເຈົ້າຂອງຫາບໍ່ຢາກເວົ້າ. ອັນນີ້ມີສົມໝູນຳເນາະ. ອີຫຍັງວະນີ້? ໂອ້ຍ ໝົກຫົວປີ ແລ້ວກໍລາບເປັດ ມີ ໂອ້ຍ ກູອ່ານພາສາໄທໄດ້.
ອ່ານໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ປາຍ້ອນ ປາຍ້ອນຢາງ ຄັນປານາງບ້ານເຮົາເອີ້ນ ແມ່ນບໍ່?
ນີ້ ເອີ
ເນາະ
ປາ
ປາມັນໆ
ເຂົາເອີ້ນປາຫຍັງ? ເອີ້ນ
ເຂົາເອີ້ນວ່າປາຍ້ອນຢາງ.
ປາຍ້ອນຢາງ ປາຍ້ອນຢາງ.
ເອີ ປາຍ້ອນ
ປາຍ້ອນຢາງ ໃຊ່
ປາຍ້ອນ ປາຍ້ອນ
ປາຍ້ອນຍ່າງ ປາຍ້ອນຍ່າງ.
ປາໝຶກບໍ່ອ່ານກໍຢ່າ ປາໝຶກຫຼາຍແລ້ວເວີຍ. ໂອ້ ປີ້ງປາດຸກກໍມີເວີຍ.
ลูกจ้างน่าจะเป็นคนลาว
ແໜມຊີ້ໂຄງ ແບມບູຊູດ ແກງໜໍ່ໄມ້ ແກງຂົ້ວຫົວປີ.
ดูหน้ามันออก แต่ก่อนดูหน้าไม่ออกนะ
ຮະ? ດູນະ
คนลาวเขาดูหน้าออกนะว่าคนไหนเป็นคนไทย คนไหนเป็นคนลาว ทุกวันนี้ดูออกแล้ว
ดูออกแล้ว
อันนี้แต่ก่อนดูไม่ออก
ตอนนี้ดูออก
ดูออก
ເພາະວ່າເຄີຍເຫັນຄົນລາວ.
แต่ก่อนน่ะไปปากเซน่ะ เขาชอบทักว่าคนไทยใช่ไหม ไปตลาด
ການເວົ້າການຈາ
ตลาดปากเซอะ เข้ามา คนไทยบ่ คนไทยบ่ ກໍຍັງວ່າ ງງວ່າເຂົາໄປ
ເຂົາຮູ້ໄດ້ຈັ່ງໃດ
คนอื่นนຳນະວ່າ ເຂົາຮູ້ໄດ້ຈັ່ງໃດວະ ງົງອະນະ ເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ເວົ້າອະ.
ເຮົາກໍເບິ່ງອອກໄດ້ເປັນເຮົາລະ ມັນຊິເບິ່ງອອກ.
ເອີ ຄູ່ມື້ນີ້ກໍເຖິງຈະເບິ່ງອອກໄດ້ວ່າ ເອີ ເປັນແນວໃດ.
ລັງຜຶ້ງ
รังผึ้งย่าง
ໃສ່ຕົງປົກ
ຕົງປົກ
ຕົງຢູ່ພີ້.
มันไม่มีสองอัน มัน
ອັນນີ້ຄືເກືອແມ່ນບໍ່?
ລືມໃສ່ຟິວເຕີຕົວນີ້ ອັນນີ້ຟິວເຕີ ຄືຄົນຫັ້ນແຫຼະ.
ຕົງ ຕົງ ອັນນີ້ມັນບິກັນເດ້ນີ້
ບິ
ບິ ອັນນີ້ເຮົາຫາກະບິ.
ບິຄືຫຍັງ?
แบง บิแบง
บิเนี่ย เจ้าว่าบิ
ແລ້ວກໍມີນີ້ເນາະທຸກຄົນ ໝົກປາຊິວ ປາຊິວອ້າວ.
ມີອີ່ຫຼີບໍ່?
ນີ້
ໝົກປາຊິວອ້າວ ใบตองย่าง
ອ້າວ ຊິຫາກິນພໍສ່ຳນີ້ບໍ່?
ອີສານແທ້ແຮງອີ່ຫຼີເນາະ. ສ່ຽວມາແລ້ວສ່ຽວ.
ຊິເລືອກເບິ່ງກ່ອນອາຫານລາວໆ. ອັນນີ້ຫຍັງພີ່? ໝົກຫຍັງນີ້?
ໂອ້
ເຂົ້າໜຽວເພິ່ນຈະຫໍ່ໃສ່ໃບຕອງນີ້.
นี่ตำกุ้งสดพี่น้อง ตำกุ้งสด
เขาจะใส่บักเขือเทศอันเนี้ย บักเขือเทศอันเนี้ย มันสินัวกว่าบักเขือเทศอันนี้ บักเขือเทศบ้านเฮานะ บักเขือเทศน้อยๆ นะ มันสินัวเด้ เอาแบบเวลาเอาใส่ตำนะ มันนัวกว่ากัน
มะเขือเทศลูกเล็กๆ
ใช่
มันจะมีความเปรี้ยว แล้วก็
ใช่ เปรี้ยว เปรี้ยวแบบบ้านๆ น่ะ อันนี้มันเปรี้ยวแบบอินเตอร์หน่อย
เวลาการ์ตูนตำส้มตำ
ใช่เนาะ
เอามาผสมกันอะ
เออ ผสมกันมันจะอร่อย
ลาบแถวบ้านเฮาคือกัน
อ่านว่าอะไร
อ่าน พี่การ์ตูนลองอ่านดู
ແຕ່ວ່ານີ້ເພິ່ນແບບອີສານ
ສ່ຳໄດ້เมือ
ນຳສະເໜີແບບອີສານ ອີສານ
ตัวลอลิง
ປາຊິວອ້າວທອດ.
ສ່ຳໄດ້ເມືອຢາມເລົ້າ กินข้าวอยู่เฮือน
เหรอ
ครับ
อ่านไม่ออก
อันนี้มันสระเอ้านะครับ โอ้ย สระเอ้า
พี่กระตอบเป็นคนลาว
สระเอ้า
นี่ นี่
กินข้าวอยู่เฮือน
เออ ส่ำเมือยามเล้า กินข้าวอยู่เฮือน
อาจารย์มันก็เป็นตัวลาว
เออ ก็เขาไทยลาว
ก็ร้านอาหารไทยลาว
เป็นร้านดัง
ไอ้นี่หนูเป็นเจ้าของนี่
อ้ายสิมาเป็นผู้จัดการร้านให้ เออ อ้ายสิมาเป็นผู้จัดการร้านให้ กันเจ้าของให้เข้ามาเบิ่งร้านเดือนละเทื่อ เพื่อป้องกันการฉ้อโกง โอ้ย เพื่อป้องกันการตรวจสอบ
พี่น้อง มีปลาซิวนำ เอ้ย ปลาค่อนำ
มีเบิด นี่เป็นอาหารลาว
พี่สั่งต้มยำปลาช่อน
ปลาค่อ ปิ้งปลาค่ออิหยังมีหมด หอยอิหยังมีหมด
กะลาวนี่หว่า ลาวไทย
ลาวแท้ๆ เลยแหละนี่ฮะ
ปลาซิวอ้าว
โอ้
เนาะ
อยากกินข้าวต้มเนี่ยวันนี้ จริงๆ มันเป็นข้าวเปล่า
แบบขนมมุกอันนั้น ขนมมุกอันนั้น คล้ายๆ ขนม
ต้มกอกต้มไก่มีหมด นี่เด้อ เฮาต้องแนะนำแล้ว พี่น้อง เฮาต้องแนะนำแล้ว ຮ້ານນີ້ຊື່ຮ້ານວ່າແນວໃດວະ? ຄົກໄມ້ໄທລາວ.
ลองชิมก่อน ชิมก่อนว่าอาหารเขาโอเคไหม ค่อย
เขาก็
เดี๋ยวเราจะ
ຄືຊິແຊບເລີຍແຫຼະ.
เดี๋ยว
ນີ້ໆ ເຈົ້າຂອງນີ້ ອອກຊ່ອງ 3 ຊ່ອງ 7 ນຳນີ້ ເຫັນບໍ່?
ອັນນັ້ນບໍ່ແມ່ນເພິ່ນໄປອອກເດ້.
ເພິ່ນໄປຫຍັງ?
ເພິ່ນຜ່ານ.
ເພິ່ນຜ່ານ.
ຂັບລົດຜ່ານ. ເພິ່ນອອກ ເພິ່ນອອກ.
ມາເບິ່ງໜ້າເຈົ້າຂອງຮ້ານ.
ຜ່ານຊ່ອງ 3 ເນາະ.
ນີ້ເຈົ້າຂອງຮ້ານເດ້ນີ້.
เราจะมาชิมอาหารไทยลาวแบบไม่อวยนะครับ
ใช่ ต้องชิมแล้วก็
ชิมแบบไม่อวยเนาะ เอาความจริงเลย ว่าเป็นຈັ່ງໃດ.
ອັນນີ້ສົງໄສພໍ່ແມ່ລູກ ສາມພໍ່ລູກນະນີ້.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
อันนี้อะไร
ຕຳຫຼວງພະບາງ.
ตำหลวงพระบาง ชิมดูว่ามันจะเหมือนหลวงพระบาง
ຕຳລາວຄືກັນຄັບ.
ຕຳຢູ່ຫຼວງພະບາງ.
ຫຼວງພະບາງ ຕຳຫຼວງພະບາງ.
ຄືສັ່ງມາໄກແທ້.
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວ ເຂົາຂີ່ລົດທົວມາເນາະ.
ລົດໄຟຟ້າບໍ່ຈັກ ໄປດິນແບບເຮົາໄປນະ ຈັ່ງໄວ.
ຫຼວງພະບາງບໍ່ມີ.
สั่งมาสี่ สั่งมาสาม
ໄດ້ໄວເດ້ ຕຳຫຼວງພະບາງ.
พี่คะ เอาข้าวเหนียวเพิ่ม
ອັນນີ້ຫາສັ່ງຫໍຈົກປັ້ນ
ໂອ້ຍ ບັກແສງໃສ່ຄຳດຽວກໍໝົດແລ້ວນີ້.
ແຕ່ລະມື້ເຈົ້າກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນຈັກປັ້ນ?
ເນາະ ວ່າບໍ່? ເຈົ້າກິນບາດດຽວແລ້ວ.
ເຈົ້າກິນໄດ້ຈັກປັ້ນ ສົມມຸດຢູ່ເຮືອນ?
ຂ້ອຍນັບບໍ່ຄູ່ ປະມານ 10 ກວ່າປັ້ນກໍອີ່ມແລ້ວເຂົ້າ ບໍ່ຮອດຊ້ຳບາງທີ.
ອັນນີ້ຫາປັ້ນໜຶ່ງເນາະນີ້.
เอา กินก่อนว่าจะอิ่มไหม
ອໍ ສົມມຸດວ່ານະ.
ນີ້ເບິ່ງນີ້
ເຂົາເອີ້ນວ່າຕາໃຫຍ່ກວ່າທ້ອງ.
ໂອ້ຍ ນີ້ແຫຼະກ່ອງຂະໜ້ອຍຄາແມ່ນີ້ ບັດກິນນີ້ຫັ້ນ ສ່ຳນີ້ວ່າບໍ່ອີ່ມແນ່ ເບິ່ງ ບັດກິນໄປແລ້ວອີ່ມ ບັດນີ້ຄຶດເຫັນແລ້ວບັດນີ້ ທີ່ແທ້ຕົກຄາແມ່ໄປແລ້ວ ມັນດຶງກັບມາບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. ນີ້ ນີ້
ຊີມເສຍ.
ກູກໍຫຼາຍເທື່ອແລ້ວເດ້ນີ້.
กินเลยก็ได้นะ
ເວົ້າຄືຊຽນຫຼັງນີ້ ກູຕົບແມ່ກູເລີຍແຫຼະ.
รีวิวแต่ละอย่างก่อน ชิมดิ มันเหมือน
ເບິ່ງ ເບິ່ງຊີມກ່ອນ.
มันเหมือนตำอะไรนะ
ພີ່ຕໍ່
ตำที่ลาวไหม
ອັນນີ້ນະບໍ່ເຄີຍກິນ.
ກູກໍຜິດກັບແມ່ກູຫຼາຍເທື່ອແລ້ວເດ້.
ไม่รู้
ແມ່ກູເອົາໄວ້ຈົ່ງໃຫ້ກູຕິບນ້ອຍໆນີ້ວ່າບໍ່ອີ່ມ ເກືອບຕົບກັບແມ່ຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ.
ตลาด
ຍ້ອນກ່ອງເຂົ້າໜ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ຍ້ອນເຂົ້າໜ້ອຍດຽວ.
ເວົ້າຫຍອກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຈັບເອົາເຮີ້ຍ ຈັບເອົາ.
เข้มข้นเท่าที่เวียงจันทน์ เวียงจันทน์จะเข้มข้น
ມັນໆ ຫວານໆ ໃຫ້ກິນກັບເກືອຫວາ.
ສົ້ມນຳເລີຍອະ ຂອງລາວຈະນົວນຳອະ.
ຢາກກືນ.
ຍັງເອີ້ນວ່າຊຽງຂວາງບໍ່? ຕຳຊຽງຂວາງ.
ຕຳຫຼວງ
ຫຼວງພະບາງ.
ຕຳຫຼວງພະບາງ.
ເອີ ແຊບເດ້ພີ່ ຕຳສົ້ມມັນກໍຈະອອກສົ້ມໆ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງຊິຊີມເບິ່ງ.
ຄືໂຕເຮັດນີ້ແຊບ ຈະບອກແລ້ວບໍ່ເປີດຮ້ານດອກ.
ເນາະ. ວ່າຢູ່.
ບໍ່ໄດ້ອວຍເດ້ນີ້.
ແຊບ.
ເບິ່ງລູກຄ້າ
รีวิวตามจริงเลย
ຂະໜາດ
รีวิวแบบไม่อวย
ใช่ เราจ่าย
แต่ว่า
ແຊບ.
อย่าถล่มร้าน
ມາ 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 ມາ.
ຮະ ອາລິຕາມັກສົ້ມຫວານ ແຕ່ວ່າລາວໃສ່ນ້ຳຕານໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້.
ยังแม่ ยังไม่เคย
แซ่บ
ครั้งแรก
มันก็ລົດจี๊ດຢູ່
กะปิ
ມັນບໍ່ນົວ.
ເອີ ມັນບໍ່ນົວນະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ປາແດກຫຼາຍເດ້.
ມັນຕ້ອງນົວນຳຂອງລາວນະ.
ອີຫຍັງ
ເຂົ້າບໍ່ເຖິງເນາະ.
ໂອ້ ຂ້ອຍຄິດວ່າຊິໄປເກັບເຫັດ.
นะตัวเอง สี่ห่อ ทำไมเอามาห่อเดียว ไปเอามาอีก
ລາວເອົາມາເທື່ອກະຕ່າ ຄັກເວີຍ.
ມັນເປັນແບບ
ເຂົ້າໜຽວເບິດເປັນກະຕ່າ
ຈາງໆ.
ເອີ
ຈາງໆ ປ່ຽວໆ.
ເວົ້າງ່າຍໆວ່າ
ບໍ່ນົວເລິກຄືຢູ່ລາວ.
แต่ว่าเขาทำรสชาติกลางๆ
ເພາະວ່າ
ใช่
ຄົນໄທເຂົາຈະກິນແບບລົດບໍ່ຈັດເດ້.
ນີ້ຕົວນີ້ ຊິມຕົວນີ້.
ຄົນກຸງເທບຊະເນາະ ຄົນອີສານກໍກິນປາແດກ ກິນແປ້ງນົວກໍໝົດຫໍ່ໜຶ່ງ ມື້ໜຶ່ງ ຢູ່ອັນອີສານນະມັນ.
ເພາະວ່າເພິ່ນເຮັດເພື່ອຄົນໄທນຳ.
ເຈົ້າບໍ່ບອກວ່າຂ້ອຍເປັນຄົນລາວເດີ້ ເຮັດລົດຈັດໆໂລດ.
ກໍບອກວ່າລົດຈັດ.
เอาขนมจีนใส่นะ ชอบกินกับขนมจีน
ເອົາພີ່ນ້ອງ ດຽວມາເບິ່ງ.
เขาชอบกินส้มตำ
ດຽວມາເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ຕອນນີ້ລໍຖ້າອາຫານມາຫຼາຍໆຈານເນາະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອວ່າຢາກເຫັນແບບໜ້າຕາ ແລ້ວກໍຊິຊິມເບິ່ງແບບບໍ່ອວຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າໄທລາວວ່າອາຫານເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ. ໄປ ລຸຍພີ່ນ້ອງ.
ກ້ອຍດິບ
จะกินก้อยดิบ
ແກງ.
ຄັນປາບໍ່ລົງລີລົງຕອນນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນເດ້ນີ້.
ຍາມນີ້ເຂົາຄືໄດ້ວະ ມັນລົງລີບໍ່? ລົງລີລົງຕອນເຂົາບໍ່? ອັນນີ້ຄືປາລົດທອດເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ແຊບຄັກ ແຊບອີ່ຫຼີນີ້ ບໍ່ໄດ້ຕົວະ.
มันจะมีตัวที่ตัวใหญ่กว่านี้ ปลา
ปลาหลาด
เออ นั่นแหละ อร่อย
แล้วก็ปลากระทิง
ไม่ ตัวลายๆ อะ
ใช่ ปลาหลาด แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นไปอีก ปลากระทิง
ບໍ່ ບາງຢ່າງນີ້
เอามาต้มยำอร่อยมาก
ກົດອັນນີ້ ລັອກໄວ້.
ນີ້ບໍ່?
ກົດປຸ່ມ
ຄັນພີ່ຕໍ່ໄປທາງບ້ານອາຈານ ອາຈານ
ລັອກບໍ່?
ສຸຍ ສຸຍ ແລ້ວມັນຈະເປັນແບບພວກປານາງ ເຂົາເອົາໄປກິນແຊບເລີຍເນາະ.
ອາລິຕາລອງແລ້ວບໍ່?
ອ້າວ ໂອ້ຍ
ອ້າຍເຄີຍໄປສຸຍແລ້ວເດ້.
ໄປເຫຼືອ?
ອ້າຍເຄີຍໄປສຸຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຈອດສຸຍ ໄປສຸຍ.
ສຸຍຊື່
ສຸຍໄປ. ຕະຫຼົກເນາະພີ່
มันเป็นอารมณ์อ่างเก็บน้ำนะครับ ใช่ไหม
ພີ່ຕໍ່ຕະຫຼົກເນາະ.
ຕະຫຼົກເນາະ.
ເວີກພອຍບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່.
ຕະຫຼົກແດກ.
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງເວີກພອຍຄືບໍ່ຕິດຕໍ່ອ້າຍຕໍ່ເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຈະເປັນອັນປາລົດເນາະ. ອາລິຕາຊີມແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ກູມັກແບບນີ້ແຫຼະ.
ເອົາຜັດກະເພົາຫາໄປຊະ.
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าของบ่เอาเด้
ມີບໍ່ເຮີ້ຍຢູ່ນີ້? ບໍ່ມີເນາະ.
เขาบอกว่าบ่ต้อง
อาหารอย่างเงี้ย ไปกินตามรถเข็นในกรุงเทพอะ อร่อย มันแบบว่ามันบ้านๆ ดีอะ แล้วคนที่ทำเป็นคนอีสาน เขามาทำงานที่นี่
ASMR เลย
ອັນນີ້ຄືຫຍັງວະ? ໝາກຫຸ່ງບໍ່?
ໂອ້
ມັນຄືເປ້ໆວະ ແມ່ນຫຍັງ?
ໝາກຫຸ່ງເຂົາຊອຍຜ່ານໄປນີ້ຕາມຫຼວງພະບາງ.
ອໍ
ໃສ່ໄກ່ນຳເລີຍ.
ມັນລວກປາກ. ບໍ່ ມັນເປັນນ້ຳຊີດອອກມາ.
ນີ້ນ້ຳຈິ້ມນີ້.
ຂ້ອຍອັນຕາເຄັບຢູ່ນີ້ເດ້.
ນີ້ນ້ຳຈິ້ມ.
ດັງລົບກວນ.
ชิมดู จ้ำเกลือหน่อยหนึ่ง
ຈ້ຳເກືອ.
แปลกๆ นะ
มันก็พริกนี่ ที่หนูบอกว่าให้เอาเป็นถั่ว มันค่อยอร่อย อันนี้มันมีกลิ่นของรำมัน
อืม
น้ำลายผึ้ง
น้ำลายผึ้ง
แสงหิวเฮ้ย ยับไปแล้วเนี่ย
ບໍ່ ກິນໂລດ.
ກິນໂລດເບິ່ງນະ.
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไร กินเลย กินเลย เอาเลยพี่
คลิปตัวเองไม่มีตัวเองเลย
ມັນຊິເລ່ນຊ່ອງນີ້ແລ້ວ.
ผูกอันนี้กันเหรอ
ໂອ້
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่ของมัก อันนี้ใครสั่ง
พี่ต่อ ໄກ່ຕົ້ນມະຂາມບໍ່?
ເອີ
ยังใช้ช้อนอยู่เลย
ມາແລ້ວຍຸບປັບຍຸບປັບແລ້ວເນາະ.
อุ้ย มีกระเทียมหน่อย เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่กระเทียมเนี่ย
ເອີ ຍຳເລີຍບໍ່ນະ? ຊິຍຳເລີຍບໍ່ນະ? ສາທຸເນາະ ຄືຊິມັກແຮງ ຄິດຮອດບໍ່? ຄິດຮອດລາບ
ລາບຕົ້ນມະຂາມ
ລາບຕົ້ນມະຂາມປາກເຊ.
นี่เลย ลูกโดดเลย
รีวิวแบบไอ้
ไม่อวย
แอนอินฟลูเอนเซอร์ เน็ตไอดอล
ตามด้วยลูกโดดด้วยค่ะ
กรอบมาก
ตามเลยค่ะ
กรอบมาก ลูกโดด กัดเอา กัดเอา เฮ้ย
อันเดียวสิได้ยินอยู่บ่
ໄດ້ຍິນຢູ່ດອກ ໄດ້ຍິນຢູ່ ເອົ້າ ໂອ້
ຖືກດ່າເລີຍນະ.
ຫາລາຍ ຫາລາຍ.
ก็คอยอยู่
ອາລິຕາກໍກິນເສີຍ.
ໂອ້ຍ ເຮົານີ້ຊອຍຈຸຢູ່ຫ້ອງມື້ນີ້ເຈົ້າກໍວ່າ.
ເອີ ເລີ່ມ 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 ສ່ວນໜ້ອຍ.
เวลารอบหน้าเดี๋ยวไปกินซอย
ไปกินเนื้อวัว เนื้อวัวลาวเนาะ
แต่ไม่ไปกินแล้วนะ ไม่ไปกิน
ເອີ ຍຸບໜ້ອຍດຽວແນ່. ເອີ ເອີ ເອົາຫຼາຍກໍດີກະດອກ ກະເບິດ.
ຄິດຮອດອັນລາບແຄມຂອງເລີຍ.
<laughs> ແຕ່ຕົ້ນມະຂາມເດ້ຄັກຢູ່.
ນ້ອງຈັບກະເຈົ້າກິນຮະ.
มาพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ นี่กินกันยัง
เอาอะไร เอาอะไร
จุไง จุเราหมดไง
ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ
เอาละพี่น้อง จักหน่อยจั่งพ้อกันเด้อ
กิน
เอาแล้วพี่
ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໃຜເບິດກ່ອນ. นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง
พี่ตูนหมดยัง ยังเนาะ
ยัง
อาก้อย อาก้อยอัน
หมดอันหนึ่งแล้ว
มกที่สองเหรอ
มกที่สอง
มกที่สอง
ปกติมาก็กินแค่อันเดียว
บ่ แต่ว่าจังหุ่นดี
นี่ ตอนนี้ก็ได้เดินทางออกมาจากร้านเรียบร้อยแล้ว ສະບາຍດີອີກເລີຍ ເນາະ.
ເປີດໄດ້ເດ້ນີ້.
ບໍ່ໄດ້.
ເດ້
ມັນຕ້ອງມີແນວກົດ.
ຮະ? ຕ້ອງມີແນວຖ່ວງນະ.
ເຂົາເພິ່ງມາເຮັດເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປີດໃຊ້ງານຢູ່.
ຂອງໂຮງແຮມບໍ່ ຫຼືຂອງຫ້າງ?
ໜ້າຈະຂອງໂຕນີ້ ຕຶກໂຕນີ້.
ແລ້ວໂທຫາສົ່ງກັນ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່? ຮ້ານສຸດຍອດເນາະ.
ໃຫ້ 10.
ໃຫ້ 10 ເຕັມ 10 ໃຫ້ 10 ຫຼືວ່າເຕັມ 100 ໃຫ້ 10?
8.
8 ພີ່ຕໍ່.
ເອົາເຫຼືອສອງໃຫ້ ມັນເປັນຫຍັງໂຕສອງ?
ເອົາໄວ້ກິນເອງ.
ໂຕລາຊ້າແມ່ນບໍ່?
ເອີ ແມ່ນ ຄວາມແບບວ່າເພິ່ນຊ້າເນາະ.
ເພິ່ນຢາກຊ້າຈັກໜ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາ
ຈັກໜ້ອຍ
ຫຼາຍເຕີບ ເຮົາກິນໄປ
ອາຫານຍັງຍາກ
ເຮົາກິນໄປຈົນອີ່ມ. ເພິ່ນໜ້າຈະຕົ້ມບໍ່ທັນໄດ້ຈືດ
ສົງໄສເພິ່ນຍັງໄປຫາ.
ເອີ ຫຼືວ່າຍັງປອກ
ແຊບອາຫານເພິ່ນເນາະ
ຫຼືວ່າຍັງປອກໜໍ່ໄມ້ຢູ່ເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນພີ່ນ້ອງວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ເຮົາກໍໄດ້ອອກມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຍັງອາລິຕາກັບພີ່ກາຕູນ
ກຳລັງເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ
ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳຢູ່ເນາະ. ເຮົາຊິໄດ້ເດີນທາງຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເປັນມື້ສຸດທ້າຍເນາະ ມື້ອື່ນເຮົາຊິໄດ້ເດີນທາງອອກຈາກກຸງເທບມະຫານະຄອນ. ເມື່ອຍເນາະ ໃຊ້ຊີວິດຢູ່ເມືອງໃຫຍ່ນີ້
ຫາອຸບົນກ່ອນ
ກັບໄປພັກຜ່ອນ ກັບໄປແບບຊິວໆ ຢູ່ແຖວອຸບົນເຮົາພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ທຳມະດາ ບ້ານ
ຢູ່ວາລິນ ຢູ່ສຸລິນ ວາລິນເຮົາພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ໃຊ້ຊີວິດກໍທຳມະດາ ທຳມະດາບາດນີ້. ຢູ່ນີ້ຮູ້ສຶກແບບວ່າມັນເກີນນະ ເຮົາຕ້ອງແບບ
ເງິນຈົນເບິດ
ເຮົາຕ້ອງແຂ່ງຂັນກັບເຂົາ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າຢາກກັບບໍ່? ເງິນເບິດ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າຢາກກັບ ໄດ້ເງິນເບິດ ກຸງເທບໃຈຮ້າຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຈາກນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ໄປຫາທີ່ພັກເນາະ ໄປຫາທີ່ພັກ ແລ້ວກໍຊິໄປພາກັນໄປຊື້ເຄື່ອງຢູ່ແຖວປະຕູນ້ຳ ຫຼືວ່າ
ໃຫ້ພີ່ກາຕູນ
ສະຫຍາມ
ອ້າຍກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ສະຫຍາມ
ບໍ່ເຄີຍມາ.
ສະຫຍາມພາລາກອນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆ.
ຫຼືວ່າປະຕູນ້ຳຫຍັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າເຊັນທຣັນ ແຖວໆປະຕູນ້ຳບໍ່ເພິ່ນວ່າ?
ເຊັນທຣັນເວີ.
ເຊັນທຣັນເວີ.
ແພລຕິນັມເນາະ.
ແພລຕິນັມ.
ມີຄົນແນະ
ແພລຕິນັມ.
ມີຄົນແນະນຳມານະວ່າແຖວນັ້ນຄົນຫຼາຍ ຫຼາຍຄັກ ແລ້ວກະເຄື່ອງຂອງຫຼາຍນະ.
ເຄື່ອງຂອງຫຼາຍ ເຄື່ອງຂອງກໍຖືກເຂົາວ່າ ໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ນີ້ຈັ່ງໃດກໍໄປຕິດຕາມມາແລ້ວວ່າພວກເຮົາຊິໄປຈັ່ງໃດມາຈັ່ງໃດເນາະ. ຫຼັງຈາກນີ້ກໍ ຫຼັງຈາກນັ້ນວ່າຊັ້ນຊະ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າ EP ໜ້າພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ຄັບ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະຫວັດດີຄັບ ສະບາຍດີ. ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າອີ່ມໆ ມັນຈັກເປັນຈັ່ງໃດເນາະ.
ຢາກນອນເດ້ວ່າກິນເຂົ້າ.
ເວົ້າແລ້ວກໍ
ຢາກໄປນອນແລ້ວນີ້ ຈັ່ງບໍ່ຢາກໄປນຳ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ຢາກໄປນຳອາກອຍ ຄືແບບລົດມັນຕິດ ຄື